ยายจะนึ่งปลาเด้อมื้อนี้เด้อ นึ่ง เอาผักใส่ก่อน ผักล้างไว้แล้ว ผักมะรุม อันนี้บักแปบ อันนี้มะรุม อันนี้กะหล่ำหน่อยหนึ่ง กะหล่ำปี บักเขือ ใส่ก่อน ท้องก่อน อันยายจะใส่ปลา นี่ปลานิล ปลานิลใหญ่ นี่ก็ปลานิลใหญ่ นี่ยายใส่ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนก็ใหญ่อยู่เด้ เดี๋ยวย้ายมานี่ก่อนจักหน่อย เดี๋ยว ขอใส่ผักอีตู่ ผักอีตู่ก็มีน้อยหน่อย ผักอีตู่มันตายเบิด ผักอีตู่ลาว เดี๋ยวขอฝาปิด น้ำใส่ไว้แล้ว ยายจะขอค้าง อู้ เดี๋ยว ตามตัวนี้คือ มันสิหนุนดาดซึ่ง เรียบร้อย ยายเปิดเบิ่งก่อนเด้อ อุ้ย ผักบักเขือก็เปื่อยแล้ว เอามือทิ่มก็ฮู้ เปื่อยแล้ว ยายจะปรุงแล้ว อู้ บ่ลุกบ่ได้ดอก เพราะว่าหม้อมันสูง ต้องลุกยืน โอ้ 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 ลุกเอา ยายปรุงแล้วเด้อ มานี่เด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ เอ้อ หอมห่วยห่วย ยายจะตักนึ่งปลากินข้าวแลงกันเด้อมื้อนี้เด้อ เดี๋ยว
โอ้ ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่คัก
ปลามันเนาะ
อันนี้ปลานิล ตักปลาไว้แต่ปลา ผักไว้แต่ผัก นี่เจ้าปลาตะเพียน เอาไว้พุทธยางมันค่อยบ่ปนกัน เดี๋ยวขอผักก่อน ผักใส่นี่ มันใส่บ่ได้มัน
มีผักหยังแน่
ผักมะเขือ ผักบักแปบ ผักมะรุม มีแค่นี้จ้ะ กับกะหล่ำดอกหน่อยหนึ่ง โอ้ กะหล่ำหัว กะหล่ำปีนิดหนึ่ง อู้ น่ากินแท้วะ อู้ อร่อย อร่อย พอแล้ว ขอปิดไว้ แค่บีบบักกอกใส่แก้วก่อนเด้อ กินกับนึ่งปลานี่เด้อ เอาในมาลงก่อน อู้
โอ้ เผ็ด
โอ้ จะแซ่บจ้ะ อู้ แก้วเผ็ดแท้เลยแก้ว มาเด้อ มากินข้าวกับนึ่งปลากับยายเด้อ มันผักพร้อม แซ่บ จูบแก้วกัน กินหมกแกบก็เหมือน